ครับสวัสดีครับผมพัฒนานะครับที่ดินปราจีนบุรี ครับวันนี้ก็จะพา ลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูที่แปลงนี้นะครับ เนื้อที่ประมาณ6 ไร่นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะห่างจากถนนวังตะเคียนนะครับ เข้ามาถึงที่ประมาณ600 เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็น ลำรางนะครับผมแล้วก็เป็นทางสาธารณประโยชน์ ที่ดินแปลงนี้นะครับ หน้ากว้างก็ประมาณ300 กว่าเมตรเลยนะครับถึงนู่นเลยนะครับ เลยสะพานไปเลยนะครับผม จากจุดตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาชมนะครับ นี่ก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์แล้วก็เป็นลำรางนะครับผม สามารถ ใช้น้ำได้เลย น้ำก็ จะมีตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ ครับที่ดินแปลงนี้ปัจจุบันก็เป็นป่าครับผม ยังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะครับ ข้างเคียงก็จะ เป็น ป่ายูคานะครับ นี่นะครับ ผมจะพาเดินดูนะครับ ตอนนี้ อากาศเย็นครับผมเพราะว่า พื้นที่ มีแหล่งน้ำแล้วก็ เป็นป่าใหญ่นะครับผม ครับ นี่นะครับ ก็ จะถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยเห็น พื้นที่ด้านในนะครับก็ ผมก็ใช้โดรน บิน ให้ดูแล้วนะครับตามที่ได้เห็นมาเบื้องต้น ครับ ก็จะมีสะพาน ด้านหน้านะครับสะพานตรงนี้ก็ รถสามารถที่จะวิ่งเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ผมจะพาชมเรื่อยๆนะครับ พื้นที่ฝั่งนี้ก็เป็นป่าแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นพื้นที่นานะครับ ข้างเคียงก็จะเป็นพื้นที่นา นี่นะครับ อันนี้ก็จะ ธรรมชาตินะผม เขตนี้ แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่ น่าจะห่างจากตัว วังตะเคียนเข้ามาประมาณ 4 กิโลนะครับ แล้วก็จากถนนหลักเข้ามาประมาณ 600 เมตรเท่านั้นครับ ไฟฟ้ายังไม่ถึงนะครับ แล้ว แต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ เพราะว่าห่างจากถนนแค่ 600 เมตรเท่านั้นครับ นี่นะครับ พื้นที่ด้านในก็จะเป็นป่าธรรมชาตินะครับ ข้างหน้าก็ต้นไม้บังก็จะมองไม่เห็นเลย นี่นะครับ กว้างมากครับหน้ากว้าง300 กว่าเมตรครับ ตรงนี้นะครับเป็นสะพาน รถสามารถวิ่งเข้าได้นะครับ นี่นะครับ เขตก็จะอยู่ประมาณมุมโค้งนี่พอดีนะครับ ครับผม โอเคครับ ครับ ก็ตอนนี้ผมเดินมา สุดเขตฝั่งนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ ทางเข้า ที่ตรงนี้ก็สามารถเดินเข้าไปได้นะครับ อันนี้เป็นทางที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่เป็นด้านหน้าที่ครับผม ด้านหน้าจะเป็นทุ่งนา ครับผม เดี๋ยวผมพาเดินเข้าดูข้างในนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ป่านะครับผม พื้นที่ป่าธรรมชาติ นี้นะครับ ก็จะไม่เห็นอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นป่า อันนี้นะครับ เสา เขตนะครับผม อันนี้ครับ ก็ เรา เดินมาได้ ดูแค่นี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีแต่ป่าทั้งนั้นเลยครับ นี่เป็นต้นไม้ ธรรมชาติเลยนะครับผม อากาศดีร่มรื่นครับ นี่นะครับ ก็จะได้ยินเสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับผม ลึกเข้าไป จาก ด้านหน้านะครับ น่าจะประมาณ 40 เมตรได้นะครับ พื้นที่จะ ลึกจะไม่เท่าไหร่ แต่ด้านหน้าจะกว้างมากครับ นี่ครับผม ธรรมชาติครับผม ด้านหน้าเป็นลำรางนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ พาเดินกลับแล้วนะครับ ระยะทางจากตรงนู้นเลยนะครับ ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะครับระยะทาง หน้ากว้างมาก300 กว่าเมตรครับ ครับสำหรับคลิปแปลงนี้ก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนด้วยนะครับ ก็เพิ่งได้เข้ามาทำ คลิปนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผม ที่ดิน6 ไร่ เป็นพื้นที่ป่าธรรมชาตินะครับ สวยงามครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามครับผม ครับ สวัสดีครับ